สวัสดีครับ วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับการไล่เหลือบมาฝากกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการไล่แมลงต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ วิธีเดียวกันได้ก็คือการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ แต่ว่า ผมก็แยกออกมาเป็นคลิปๆนะเพราะว่ามันจะได้สะดวกในการ ค้นหาแล้วก็ เป็นการ เจาะจงในแต่ละหัวข้อลงไปนะครับ ก็คือการใช้น้ำส้มควันไม้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ใส่ใน ขวดฟอกกี้นะครับ แล้วก็ เอาไป ฉีด ตรงบริเวณที่พวกเหลือบชอบมานะครับ เหลือบเนี่ยมันจะกินเลือดไม่ว่าจะเป็นเลือดของคนเลือดของสัตว์เลี้ยงช้างม้าวัวควายเนี่ย มันก็จะมีพวกเหลือบเนี่ยมารบกวนได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ น้ำส้มควันไม้ใส่ใน ขวดฟอกกี้นะครับ ที่เราใช้ฉีดผ้าเวลาเราจะรีดผ้านะครับ ทำวันละครั้ง ในตอนแรกๆนะครับ หลังจากนั้นก็ สามารถทิ้งระยะให้ห่างออกไปเป็นสองวันครั้งสามวันครั้งนะครับ แล้วก็พวกเหลือบพวกแมลงต่างๆ อันรวมไปถึงพวก ยุงพวกแมงสาบพวก แมงวัน จิ้งจกที่อยู่ในบ้านเนี่ยเราสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยการพ่นลงไป ตรงบริเวณ ผนังของบ้านหรือว่าตรงพื้นของบ้าน วันละครั้งเราก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ น้ำส้มควันไม้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจาก การเผาถ่านนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น by product หรือผลพลอยได้จากการเผาถ่าน แล้วก็เป็น สิ่งที่มา เป็นสารที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็มันไม่สร้างอันตรายให้กับคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็สามารถเอาไปลองใช้ดูได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ